โอเคครับซ้ายขวาก็ไม่มีอะไรนะ มันมีแต่หินแล้วก็หน้าผา ไป เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจทางด้านขวาแล้วกันนะ ในที่สุดผมก็จะได้เหยียบพื้นดินสักทีนะ อยู่ใต้น้ำมานานเหลือเกินนะ ข้างบนมีแสงไฟกระพริบกระพริบอยู่นะ น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนั่นแหละนี่ไงผมเจอแล้ว ผมเจอพื้นดิน โดด โอ้ย เป็นความรู้สึกดีเหลือเกินนะได้เหยียบพื้นดิน โอเคครับตอนนี้ ผมอยู่บริเวณชายหาดที่มี อุตสาหกรรมโรงงานขนาดใหญ่อยู่นะฮะ ไปซะหน่อย ผมคงไม่เจอน้องหมูดุดุเดี๋ยวแล้วใช่ไหม ไอ้น้องหมูตัวที่ชนผมอะ ตัวดึงได้หรือเปล่า อ๋อผลักได้เหรออึ๊บ เดี๋ยวตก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  โอ้ย ใจหายเลยเมื่อกี้นี้ ฮัลโหลใครอะ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ไหวนะเหมือนจะมี คนโดนขังอยู่นะฮะ แต่ว่าผมช่วยเขาไม่ได้อะ แรงผมมันน้อยมากเลยอะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ ตรงนี้มีคนโดนขังคนหนึ่งนะ เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ เสียงมันเหมือน จังหวะหัวใจหรือว่าคลื่นเสียงอะบุ๊บบุ๊บบุ๊บเสียงเบสอะ นั่นไงผมได้ยินจริงด้วย มันเหมือนเสียงเบสดังอยู่ไกลๆอะ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องทำอะไรเอ่ย ยังไงสิ เดี๋ยวเราไปดูสุดทางกันก่อนนะ อะไรอะโตยูเหรอ นี่ไงคุณผู้ชมผมได้ยินเสียงจริงด้วย เสียงมันอยู่หลังประตูนี้น่ะ19 10 19นี่คืออะไรอะตัวเลข18 19 18อย่าบอกนะว่า คือผมต้องหาคน18คนมายืนจุดนี้เพื่อเปิดประตูเหรอ ใช่ไหม เนี่ย ตัวเลขมันลดลงน่ะ โอเคตอนนี้ผมเจอแล้ว ตอนนี้มี2คน รวมผมด้วยก็เป็น3รวมคนโดนขังด้วย ที่เจอเมื่อกี้ก็เป็น4แล้วอีก15คนนี้หาจากไหนวะ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แสง มีไฟฟ้าแล้วอะตอนแรกมันไฟไม่ขึ้นเลยอะ มันคืออะไรเนี่ย อ๋อมันคือลิฟต์ โอเคเข้าใจละมันมี3ชั้น อันนี้ชั้นบน แล้วผมจะไปไหนก่อนดีอะ ซ้ายกับขวา ขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปซ้ายก่อนแล้วกันนะ คนไทย AR AR ก็ไปซ้ายไว้ก่อนนะ เฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้ว ผมเจออีก3คนอ่ะ ผมจะช่วยเขายังไงวะเนี่ย ดึงไม่ได้ด้วย อ๋อมันต้องผลัก โอ้โห อึ๊บ ไม่ไหวอ่ะดึงได้ไหม ดึงก็ไม่ไหวอ่ะ เอาอะไรไงปริศนานั่นไงผมเจอแล้วคนแรกอยู่ตรงประตูด้านล่างนะ เดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่งนะชั้น3มี3คน ชั้นกลางมี3คน โอเคตรงนี้ ยังไงสิ ซ้ายบนมี3แล้วซ้าย ทางบนขวาล่ะ บนซ้าย3คนบนขวา สะพานมันขาดอะแล้วมันก็อยู่สูงด้วยอะ คือผมขึ้นไปไม่ได้หรอก เนี่ยเดี๋ยวถ้าโดดไปนี่ผมตุยแน่เลย เฮ้ยหรือว่าถึงวะ โอ้ไม่ถึงอะยังไงก็ไม่ถึงอะ เอาเป็นว่า ชั้นบนเรายังทำอะไรไม่ได้นะ เราไปสำรวจชั้นล่างกันก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราไปสำรวจชั้นล่างด้านซ้ายกันบ้างนะ อะไรวะเนี่ย คือเรากระโดดไม่ถึงอ่ะ โอ้ตรงนี้ก็มี ทางขึ้นด้านบนอ่ะ แล้วก็ไปไม่ถึงอีกอ่ะ ตรงนี้ก็ติดรถนะ เฮ้ยรถมันดึงได้ เนี่ยมันจับได้อ่ะ เอาเป็นว่าฝั่งซ้ายเรายังไปไม่ได้นะฮะ เราต้องไปแก้ปริศนาทางด้านขวาก่อนแน่เลย คือผมก็ไปมาหมดทุกชั้นแล้วนะมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ ชั้นบนทางขวามันก็กระโดดสูง ทางด้านซ้ายคนก็ติดกรงก็ยกไม่ขึ้นนะ โอเคอะตอนนี้เราก็เหลือไปด้านล่างทางขวาแค่นั้นแหละ อะไรเนี่ย หมุนซะหน่อยอะโอ้ เป็นลิฟต์นั่นเองอะ เอาแล้วเดี๋ยว คือถ้าเราปล่อยแล้วมันจะขึ้นอัตโนมัติเลย อย่างนั้นเราก็ต้องรีบวิ่งนะ วิ่ง โดดปุ๊บ โอเค อ้าว ตรงนี้ก็มีบันไดนี่หว่า แต่เราก็โดดไม่ขึ้นอยู่ดีอะ แสดงว่าเราต้องหาอะไรมาต่อแน่เลย กล่องหรืออะไรสักอย่างแหละ ไป เราไปหาคำตอบกันนะ นี่ไงผมเจอแล้ว กี่คนเนี่ย 1 2 3 4 5แล้วผมต้องทำยังไงเนี่ย โอ้ไอ้นั่นอยู่สูงมากเลยอ่ะ คือผมต้องหาทางขึ้นไปข้างบนก่อนอ่ะ โอเค ตรงนี้มี5คนนะ น้ำอีกแล้ว ไม่ชอบเลยแบบน้ำเนี่ย ไป ไม่มีทางเลือกอะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ โอเค มันรอดได้ เดี๋ยวสูดอากาศแป๊บหนึ่งอะ ไป โอ้ยเนาะทางตันอีกแล้ว ไป อีกรอบหนึ่งอะ เร็วเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นอุ้ยจะไม่ออก อู้ อู้ โอ้เกือบ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มา สุดทางแล้ว แล้วมันไปยังไงต่อเนี่ย ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้นะแต่ว่าไปไม่ได้แล้ว ก็มีแต่เชือกแหละ โดดปุ๊บ เตรียมพร้อม สวิง โดด เรียบร้อยไปหนึ่งที ใช้แรงทรง ปุ๊บ โอเคครับเราพ้นแล้วนะ ผมได้ยินเสียงน้ำข้างหน้า ถึงไหมวะเนี่ยถึงแหละ โดดไป ฮึบโอ้โหเกือบฮะ นี่ไงผมขึ้นมาด้านบนได้แล้ว ที่เหลือก็ กระโดดกระโดดกระโดดแล้วจับไม่ได้โดดจับปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เขาตามผมแล้วอะ เหมือนที่หัวของผมจะเป็นที่บังคับเลยนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลมซะงั้นนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค ตอนนี้ผมได้มา5 คนแล้วนะ โอ้ยโทษโทษโทษละโทษโทษโทษ แต่เราก็เดินเดินหยุดหยุดซะด้วย เขาก็ชนผมล้มเลย ลิฟต์มันไปไม่ได้อ่ะ มันต้องขึ้นบันไดอ่ะแต่ผมไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวผมลองกดขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ อย่างนี้นี่เอง โอเคเข้าใจแล้วครับผมก็กด control ปกติแล้วนะ มีการช่วยเราซะด้วย จับเราโยนได้ แสดงว่าลิฟต์ชั้นบนทางด้านขวาเนี่ยก็คงต้องให้พวกนี้โยนข้ามเราเข้าไปนะคือถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เอามาตามมา อย่างนี้นี่เองนะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมได้พรรคพวกมาแล้ว5คนนะ ไปเราไปเคลียร์ทางด้านซ้ายแล้วกันนะ ชั้นล่างทางซ้าย มา เอาไอ้นี่ก่อนเลยฮะไอ้นี่คืออะไร โยนหน่อย อุ้มอึ๊บ เออ โอ้โห พอมีพรรคพวกแล้วมันสบายขึ้นเยอะเลยฮะ ยังไงสิ กระโดดข้าม จึ๊บ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ ลูกพี่ รับผมหน่อยนะ โดดไปแล้ว ฉันเชื่อใจ โอ้โห กำลังจะบอกว่าเชื่อใจเลยฮะ เมื่อกี้เพื่อนเขารับผมไม่ทันนะ ยังไงต่อ ขึ้นไหม ปึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ไม่ถึงอะ เขาโยนผมไม่พ้นอะ เดี๋ยวนะ แล้วยังไงวะเนี่ย คือลากรถมาก่อนหรือว่ายังไงอะ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะ ลากรถมาไว้ก่อนนะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะ ขอแรงหน่อย ปริศนาก็ยากเหลือเกินนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค เข้าใจแล้ว แล้วยังไงต่อ ขึ้นไปข้างบนเหรอ น้ำ เจอน้ำอีกแล้วผมไม่ชอบเลย เฮ้ย ผมเจอแล้ว มีคนอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวนะ แล้วผมจะขึ้นไปยังไง สปริงเกอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม เมื่อกี้ผมลองดูแล้วนะมันไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะมาลองดูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพร้อมอะ เดี๋ยวผมจะเกี่ยวคนทั้ง ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ปึ๊บ ไม่ถึงว่ะหรือว่าเราต้องใช้กล่องต่อวะ ลองดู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  ไม่ถึงอ่ะกล่องมันหนักอ่ะ เอาใหม่นะคุณผู้ชม ไปไงวะเนี่ย คือตัวเรามันก็หนักด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามันขึ้นสูงแล้วเราค่อยกระโดดนะ จิ๊บ เอ้ยไม่ทัน ทันอยู่ทันอยู่อึ๊บ ไม่ถึงอ่ะทำยังไงมันก็ไม่ถึงอ่ะ เอาอีกสักรอบนะ เอากล่องมาต่อสิ แล้วก็ขึ้นข้างบน ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองก่อนนะ ใช่อย่างที่ผมคิดไหม เอาไอ้นี่ขึ้นไปก่อน แล้วเราค่อยเอากล่องมาคั่น อุ้ย โอ้ยดีนะหัวไม่แตก ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม นี่ไง แล้วความสูงเราก็จะเพิ่มขึ้น ถึงไหมถึงไหมถึงไหม เฮ้ยถึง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 โดด เออ ต้องอย่างนี้สิวะ ตอนนี้ผมได้ ผู้ช่วยมาอีก3คนแล้วนะ โอเคเราไปกันต่อเลย ผู้ช่วยมา3คน ไปไปไปฮะ ฮ่าฮ่านั่นไงฮะตอนนี้ผมมี8คนแล้วเว้ย ไปไปไปเรากลับไปที่ลิฟต์กันดีกว่านะ สุดยอดตอนนี้เราเคลียร์ชั้นล่างไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปช่วยคนทางด้านซ้ายก่อนนะ ที่เขาถูกขังไว้คนเดียวอะ่ะ ตอนนี้เราน่าจะยกประตูไหวแล้วล่ะ แรงคนทั้ง8คนนะ คนที่เราเจอคนแรกนั่นเองนะ รอก่อนลูกพี่ผมกำลังไปอะ น้องก็ขาสั้นวิ่งช้าช้า มา ออกแรงกันหน่อยออกแรงกันหน่อย นี่ไง เรียบร้อย โอเคครับผมได้มาเพิ่มแล้วคนหนึ่ง ยังไงต่อ มีอะไรเนี่ยอันโยกเหรอเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชม ผมเจอคนละตรงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองโดดไปแล้วกันโยนไปหน่อยปุ๊บอึ๊บ นั่นไงเขาอยู่บนรถรางอ่ะ ไหนดูสักหน่อยนะมันเล่นยังไง เอ๊ะ โอเคผมเข้าใจละ คือเราต้องให้รถเข็นมันลงไปให้ได้นะ รอรถเข็นมันมาแรงๆแล้วค่อยปล่อยปุ๊บ เอ้ยนิดเดียว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ทีแรกอะ เทคสอง เอ้า โทษทีอะเมื่อกี้กดไม่ทันเว้ย เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมจึ๊บ เออ ลงไปลงไปสวย ชึบ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาอีกกี่คนนะเมื่อกี้นี้ผมมองไม่ทันอะ 2-3 คนมั้ง ไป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  ตอนนี้เราได้ผู้ช่วยมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูด่านตรวจคนซะหน่อยว่าตอนนี้ผมช่วยมาแล้วกี่คนนะ EP นี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะพยายามเล่นให้มันจบนะ อย่างน้อยจบ19 คนก็ยังดีอะ ไปไปไปเราไปจุดเริ่มต้นซะหน่อยนะ ตอนนี้19นะ โอเค ได้มาอีก2คน เหลืออีก4ไปก็เหลือแต่ด้านบนแล้วล่ะ ในกรงเนี่ยมี3ผมจำได้ เรามาช่วยแล้ว มาแล้ว ในกรงมี3คน เปิดกรงได้ไหมเปิดกรงหน่อยเปิดกรงหน่อย ไม่ได้คุณผู้ชมมัน ต้องผลักลงไปเหรอ คือเขาจะไม่ตายใช่ไหม มาผมจะลองเชื่อมั่นในตัวพวกเขาว่าตกไปแล้วเขาจะไม่ตายนะ อย่าตายล่ะอย่าตายนะ โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากเลยอะไม้กระจายเลย และตอนนี้เราก็ช่วยไปอีก3คนนะ ได้เวลาแก้ปริศนาตรงนี้แล้วล่ะ โอเคครับ ลูกพี่โยนผมไปหน่อย โยนปุ๊บ ถึงเว้ย คนสุดท้ายมันต้องอยู่ในนี้แหละ นี่ไง ใช่จริงด้วยใช่ไหมใช่ไหม เจอแล้วเว้ย ว่าแต่ว่า ผมจะพาเขาลงไปยังไงวะเนี่ยเอ้ยโอ้โห โหเสียงดังฟังชัดเลย ลงไปดังตุ๊บเลย เพื่อนๆรับผมด้วยรับหน่อยรับ อึ๊บ มา ตอนนี้ผมว่าน่าจะได้20คนแล้วล่ะ เราไปดูสภาพ3คนที่อยู่ในกรงซะหน่อยนะ โอ้โหเละครับคุณผู้ชม เอาเฮ้ยไม่ตายด้วยโอ้โห ดีครับดี คนอะไรอึดอึดนะ ไปไปไป ตอนนี้เราก็จะไปรับคนสุดท้ายที่เหลือนะ คือถ้ายังไม่ครบ20คนนี่ผมก็ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วนะ นี่ไง ใช่จริงด้วย เหลือ2คนสุดท้ายฮะ เข้ามา โอ้โห โอเย ประตูเปิดแล้วไปกันต่อฮะ หุ้ย อ๋อ เสียงที่เราได้ยินคือเสียงอันนี้นั่นเองนะ มันคืออะไรอ่ะ น่ากลัวมากเลย กล่องลองผลักดูนะ เหี้ย โห กล่องกระจายเลยอ่ะ โห แบบนี้น่ากลัว ไปไปไปผมรีบวิ่งเลยแล้วกันนะ โอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เละเลย รู้สึกว่าจะเป็นกระสุนเสียงนะ เอาเป็นว่า EP นี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อไอ้ด่านที่มันยากๆต่อจากนี้แล้วกันนะ